สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับบิ๊กแชมป์รับคุณผู้ชมมาติดตามนะครับ สดจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาอยู่ที่สนาม ซัปโปโรนะครับ เพื่อมาเกาะติดสุภโชคสารชาติ ก่อนอื่นเลยขอเช็คเรื่องเสียงภาพก่อนนะครับทักทายทุกท่านครับแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกท่านครับเช็คภาพกับเสียงก่อนเสียงภาพโอเคไหมถ้าโอเคแล้วฝากกดหนึ่งกันเข้ามาหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามซัปโปโรโดมครับก่อนเกมที่สุภโชคสารชาติครับจะ ลงสนามตัวจริงนะครับ เจอกับโอมิยะอาดิจานะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วขอ กดหนึ่งมาก่อนนะครับกดหนึ่งมาก่อน วันนี้บิ๊กแมตช์เลยครับวันนี้บิ๊กแมตช์เลย สวัสดีทักทายครับ สวัสดีทักทายทุกท่านครับ สวัสดีครับ เห็นภาพไหมมีเสียงไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เห็นภาพไหมมีเสียงไหม อ๋อ เราอยู่ที่ บริเวณช็อปนะครับก่อนเกมจะเริ่มต้นเสียงภาพโอเคหรือเปล่าครับถ้าโอเคแล้วฝากกดหนึ่งมาหน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับมาครับมา สวัสดีครับมาเสียงภาพโอเคไหมทักทายเข้ามาหน่อยครับ เริ่มเหงาเริ่มเหงา เริ่มเหงาเริ่มเหงา ขอสวัสดีคุณมูชิด้วยครับมาคนแรกเลยขอบคุณครับ พี่เสื้อแดงมีเมียหรือยังครับ <laughs> โอ้ยคนไหนครับคนไหน นี่ผมอยู่หน้าช็อปนะครับหน้าช็อปของซัปโปโร ก็ บรรยากาศก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้น1 ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ตัวจริงนะครับวันนี้สุภโชคลงตัวจริงด้วยแล้วก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับเจอกับโอมิยะอาดิจาซึ่งอยู่ในอันดับที่4ของตารางนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณมนตรีนะครับ สวัสดีคุณมนตรีบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะ ที่หน้าสนามนะตอนนี้ครับ บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไล่เรียง เดินไปดู ช่วงนี้ที่ซัปโปโรก็ต้องบอกว่า ไม่มีหิมะอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ อ่านไม่ออกเหมือนกันครับภาษาญี่ปุ่น นะครับ ตอนนี้คนเต็มช็อปเลยคุณผู้ชม คนเต็มช็อปเลยครับ ก็ เลือกซื้อสินค้าอยู่นะครับตรงนี้ ในช่วงของการเลือกซื้อสินค้าอยู่แต่เข้าไปในช็อปไม่ได้ช็อปมีเพลงครับก็บรรยากาศ ที่สนามตอนนี้นะครับถือว่ามีกองเชียร์มาเยอะมาก เพราะว่าวันนี้มันเป็นเกมแมตช์ด้วยนะครับ นี่ฮะนี่ฮะ พูดคุยทักทายได้ครับพูดคุยทักทายได้ครับ ร้อนฝนตกหน่อย ใช่ฝนตกแบบปล่อยๆครับแบบปล่อยๆมากเลย แต่ตกไม่หนักนะแต่ตกเรื่อยๆ ตกไม่หนักแต่ตกเรื่อยๆนะครับ ใครรอดูอยู่คือต้องบอกว่าตอนนี้ที่ไทยอ่ะหาดูเจลีกค่อนข้างยากนะ ทั้งที่จริงๆอ่ะนักเตะไทยอย่างสุภโชคตอนนี้ก็คือลงมาเป็นตัวจริงเกือบจะทุกเกมนะครับ ขวางทางคนอื่นยืนทำประตูอ๋อ ไม่ครับไม่ครับ คนเยอะอยู่นะ มีคนมาเยอะก็เลยไม่เนี้ยนะครับกระแสของ J2 ทั้งที่มีสุภโชคลงเล่นนะตอนนี้สุภโชคหายเจ็บแล้วแล้วก็มีชื่อกลับมาติดทีมชาติแล้วเนี่ย นะครับ ไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ถือว่าตัวเช็คเองก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี พามาดูบรรยากาศก่อนเกมก่อน นี่ครับ ในช็อปนี่คนเยอะจริง ขอแค่เสียงด้วยนะครับ อ่ะ มาครับมา เมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำขออนุญาตนิดหนึ่งต่อมาดูต่อเสียงภาพโอเคไหมครับถ้าโอเคฝากกด1รัวๆหน่อยนะครับ ไปกินราเมงเถอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูเกมก่อนครับเดี๋ยวรอดูเกมวันนี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีทักทายทุกท่านครับคนก็ยังหนาแน่นและก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ กด9ไปกด9ไป สวัสดีคุณสุพจน์ด้วยนะครับกด1มาแล้วเดี๋ยวค่อยๆเดินไปในสนามเพราะว่าตอนนี้ช็อปเข้าไม่ได้ เขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันจะตัดไป นะครับนะไปคุยกับต้องซุยแน่เลย คนไทยออนเลเทอร์ ไปกับต้องซุยครับใช่ไปกับต้องซุยต้องซุยอยู่ในช็อป กำลังเลือกสินค้าอยู่นะครับ ต้องซุยอยู่ในช็อป ตู้เยลปะทะตู้คาบกับข้าว <laughs> นะ ตอนนี้ก็ ถ้าที่ญี่ปุ่น ประมาณ บ่ายโมง 15นะครับคู่นี้แข่ง 14 นาฬิกานะครับ นะ ไม่จริงไปกับตู้เย็นก็บอกมาเถอะ <laughs> ไปกับตู้เย็นอยู่เวียดนามครับตู้เย็นอยู่เวียดนาม ปีนี้อาจจะไม่ได้เล่นเจลีกนะซัปโปโร แต่ว่าก็ยังคงได้รับ การ support จากแฟนฟุตบอลต่อเนื่องเนาะ บรรยากาศถือว่าน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในช็อปดีกว่าแต่ต้องขอปิดเสียงนะครับ สวัสดีพี่ไกรสอนด้วยครับ อากาศไม่หนาว แต่ก็เย็นสบายแต่ว่าฝนตกเรื่อยพี่ ฝนตกเรื่อยๆเสียงหายผมต้องปิดเสียงเพราะว่าเข้าไปในช็อปเขาเปิดเพลง คอบรรยากาศให้ลูกค้าซื้อไวๆนะเรียกจังหวะ เพราะว่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีพี่ไกรสอนด้วยนะครับ สวัสดีคุณชนะด้วยนะครับร้อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับแล้วผมมาซัปโปโรที่ไหนนี่เป็นหวัดทุกทีเลยนะฮะ ร้อนบุ้ยร้อนบุ้ยร้อนจะตายนะครับ เพราะว่าเข้าไปเมื่อกี้ในช็อปนี่ต้องปิดเสียงเลยนะครับเดี๋ยว เสียงเข้านะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี126ท่านตอนนี้ครับ คนค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ มาจากตู้เย็นครับ ได้ของไหมครับ
ต่อแถวจ่ายตังค์อยู่
อ๋อแถวยาวต้องมาซื้อตอน คนไม่เยอะใช่แถวยาวมากตรงนี้
แถวยาวมาก
สวัสดีคุณภูมิด้วยครับคุณภูมิชัยภูมิทักทายมาสวัสดีครับสวัสดีทักทายหน่อยครับกินข้าวหรือยังครับ ประเทศไทยวันนี้ 11 โมงแล้วกำลังได้ที่กินข้าวเที่ยงเลย จริงๆปกติที่นี่เขาจะเตะเร็วนะครับซัปโปโรเตะเที่ยงเตะบ่าย 2นะครับคู่อื่นๆก็เตะกันประมาณ บ่าย 4นะครับ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นบ้างนะ ก็ดูที่หน้าช็อปเสยผมหน่อยโอ้โหได้ครับทำตามฝันเลยนะครับสวัสดีคุณซ่อมจนพังครับ สวัสดีคุณซ่อมจนพังด้วยครับ เราได้ feel ครับมาดูที่สนามก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับ ก็เป็น Official Food Store นะครับ กำลังกินข้าวเช้าครับ ไป ซูซูกิโนะหรือยังครับยังเลยครับยังเลย วันนี้ feel ดีหน่อยครับก็คือ นั่งรถไฟใต้ดินมาดูเลยนะครับ นั่งรถไฟใต้ดินมาดูเลย ซูซูกิโนะสวัสดีคุณนาราพงศ์ด้วยนะครับ ก็ อีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับกำลังจะเริ่ม กำลังกินข้าวครับกำลังกินข้าว ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรม ต่างๆนะครับแฟนๆก็เริ่มเดินทางมาเรื่อยๆนะครับเข้าสู่สนาม เริ่มเดินทางเข้ามา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีกว่า บรรยากาศฝนก็ตก นี่ บรรยากาศในสนาม เอามาดู คนที่ถามเรื่องอากาศนะ คนที่ถามเรื่องอากาศ นี่ครับอากาศที่ซัปโปโรช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของเขานะครับ ก็ อากาศเย็นๆสบายๆ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ได้อีก feel นึงนะ ถ้าเป็นช่วงปลายปีนี่ก็คือแบบหิมะตกหมดเลยนะครับ นี่ครับนี่ เป็นช่วงฝนตก แล้วก็ตกไม่แรงอ่ะคือตกแบบเล็กๆเม็ดเล็กๆอ่ะตกไปเรื่อยครับ ตกไปเรื่อยๆอีก feel นึงแล้วก็แฟนๆก็ เริ่ม เดินเข้าสู่สนามนะครับนี่ฮะ ก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับนี่คือสดจากญี่ปุ่นนะครับ เสียงอาจจะแหบหน่อยนะช่วงนี้ โอ้ใช้เสียงเยอะเมื่อคืนเชียร์วอลเลย์บอลด้วย นี่ครับนี่ฮะ แฟนก็เดินเข้าสู่สนามก่อนแข่งใกล้แล้วใกล้จะแข่งแล้ว สวยนะผมชอบมายืนแถวเนี้ยก่อนทางเข้านี่แหละ ดูบรรยากาศ สวยๆ นี่ครับนี่ครับ กลับเข้าไป ในสนามรอบให้ได้เห็น ก็เป็นแบบ ช่วงที่แฟนๆเริ่มแบบเดินเข้ามาเรื่อยๆครับ ไปเข้าสนามได้ฟีลแบบนึงก็มีเสื้อกั๊กแล้วก็น่าจะเดินเข้าได้นะ ตรวจ ตรวจ ตรวจแล้วล่ะ เอา
てもらったやつが、
สวัสดี241ท่านนะตอนนี้นะครับทำอะไรกันอยู่ครับคุยกันหน่อยครับผม กินข้าวกันหรือยังกินข้าวกันหรือยัง นี่นั่งข้างในก็รอแบบ ตอนนี้ในสนามก็เริ่มมีนักฟุตบอลมารอแล้วล่ะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ครับตรงนี้ก็มีอาหารให้รับประทาน ยาวๆครับยาวๆนี่ครับ คนเยอะตอนนี้ เดี๋ยวซื้อข้าวกินเหรอข้าวเที่ยง
ใช่เราต้องกินข้าวเราควรซื้อไปก่อน
ใช่ นะฮะนี่ ไปกันต่อครับไปกันต่อ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปในสนามก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ